ชื่อวชิรศักดิ์นะครับ ตอนนี้ เป็นฟรีแลนซ์อยู่ทำงานออกแบบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานบ้านงานทั่วๆไป ตอนที่จะสร้างก็แบบเราอยากได้บ้านที่อยากสร้างบ้านที่มันอยู่ในเมืองไทยอะครับ อยากสร้างบ้านที่มันแบบ รู้สึกว่ามันเป็นบ้านไทยอะแต่ว่า เราไม่ได้ ติดกับรูปแบบ ว่ามันจะต้องเป็นหลังคาแบบไหน หรือว่าจะต้องเป็นบ้านไม้หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราแค่อยากสร้างบ้านที่มันอยู่ได้ในเมืองไทยที่มันไม่ต้อง พึ่งพา แบบแอร์หรือว่าไฟหรืออะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ เงี้ยเราก็แค่ดูว่า เราอาศัยอยู่ในบ้านยังไง แล้วก็แบบใช้ชีวิตอยู่ในบ้านยังไง แล้วเราต้องการอะไรจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยว่าพื้นที่ส่วนไหนที่เราใช้เยอะอย่างบ้านหลังนี้มันจะแบบเนี่ยมันมีครัว กับห้องทานข้าวที่มันใหญ่กว่า เพราะว่ามันคือวิถีชีวิตของเราอะเพราะเรา ไม่ได้ต้องการแบบ ห้องรับแขกใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยเราแค่แบบเรารู้สึกว่าเราพอใจกับชีวิตในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็ขึ้นอยู่กับ คือความสำคัญของแต่ละพื้นที่มันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วก็ไอการที่มีสวนอยู่ในบ้านมันก็แค่ว่า เราอยากจะ ทำให้บ้านมันจบอยู่ในหลังเดียวคือแค่รู้สึกว่าบ้านสมัยนี้ที่มันมีบ้าน ซื้อเราซื้อบ้านจัดสรรเงี้ยแล้วก็จะมีต้องมาเติมศาลาต้องมาเติมโรงจอดรถต้องมาเติมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ มันจริงๆมันไม่จำเป็นหรือเปล่าถ้าเราออกแบบบ้านให้มันครบในหลังเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือรู้สึกว่า ถ้าอย่างตื่นเช้ามา ไม่ต้องเปิดบ้านแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเราอยู่ข้างนอกบ้านคือมันเป็นแค่ การทำให้ ขอบเขตของข้างในข้างนอกเนี่ยมันหายไปอะครับ ก็ถ้าสนใจบ้านแบบ วิถีไทยๆนะครับสไตล์นี้ก็ติดตามได้ใน roommag.com นะครับ